ตรง
Happy
กลางนู่นเลย
Happy birthday to you.
เขาเล่นเพลงให้อยู่เขาเล่นเพลงให้อยู่
Happy birthday to you.
Birthday Happy birthday
Birthday, happy birthday
อันนี้มาได้ไงเนี่ย
นะครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณสุชินะครับ
<laughs> แม่เขามาด้วยไง
ไม่ทราบผู้หญิงผู้ชายน้องนะครับน้องสุชิ นะครับก็ขออวยพรให้มีความสุขตลอดไปนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังมุ่งมั่นเป็นปรารถนา
เนี่ย อาชีไง
แล้วก็ขอให้ท่านที่มาร่วมงานวันนี้จงมีแต่ความสุขร่ำรวยทุกท่านนะ
น้องไอเนี่ยน้องไอพี่โป้
อาชิ
ครับ happy happy นะครับ
อธิษฐานยัง
ครับอ้าว
To you
ดูอยู่ นะ
Happy birthday to you
เออเด็ก
Happy birthday, happy birthday to you. Happy
อ่ะถ่ายคนนี้ด้วยดิถ่ายคนนี้ด้วยโอ้ย
birthday, happy birthday. เอาสุชิวสุชิวเป่าเทียนได้เลยนะ
อ้าวเตรียมเป่าเป่าเค้ก อ้าว
โอ้เก่งเก่งเก่ง เป่าได้ยังไง
โอเคอ้าวเหมือนกันแหละเหมือนกันแหละ
เป็นระดับเลย สุดยอดสุดยอด
อ่ะหนูเป่าอ่ะหนูเป่าเป่าแกล้งเป่าอีกรอบ
เขาเรียกว่าแรงยังดีนะครับ
โดนแย่งซีนโดนแย่งซีน
เอา
โดนแย่งซีนโดนแย่งซีน